ช่วงนี้กลับมาดูแนวโน้มกันต่อนะครับว่าครึ่งบ่ายน่าจะเป็นอย่างไรรวมถึงคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ในรายการนะครับโดยวันนี้ครับผมอยู่กับทางด้านของนักวิเคราะห์ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสคุณประกิตสิริวัฒนเกตนะครับคุณประกิตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครึ่งบ่ายถ้าเกิดว่าเปิดตลาดมามีโอกาสฟื้นตัวไหมครับ
ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางฝั่งยุโรปเองเนี่ยก็น่าจะปรับตัวลดลงต่อเนื่องอีกวันหนึ่งนะครับ
ฮะ
ก็จะเป็น sentiment เชิงลบให้เราอาจจะขึ้นไหวช่วงบ่ายนี้ลำบากนะครับ ก็อาจจะบวกลบ5นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไร เพราะว่าช่วงเช้าเราลบ3ด้วยปริมาณซื้อขายที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วกลุ่มนำตลาดอย่างเช่นกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานเนี่ยไม่ได้ลบปรับลดลงรุนแรงอะไร ก็กลายเป็นว่าอีกช่วงวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยังมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นมาปรับเพิ่มขึ้นเกิน 1,213 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่ต้องเกาะติดมากๆหน่อยเป็นเรื่องอะไรครับ
ก็ตอนนี้มีอยู่เรื่องเดียวนะครับ ก็คือแรงซื้อจากนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีสัญญาณการออกที่ชัดเจนนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็เข้ามาซื้อสุทธิสะสมในตลาดหุ้นไทยเนี่ยในรอบนี้ก็ 9.5 หมื่นล้านบาทนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นเกิน 100,000 ล้านบาทได้ในไม่ช้านะครับ แต่ที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าเขาเข้าซื้อเนี่ยเขาเน้นน้ำหนักการลงทุนไปยังกลุ่มธนาคารพาณิชย์เป็นหลักนะครับ แต่กลุ่มธนาคารพาณิชย์ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นเกินมูลค่าพื้นฐานไปแล้วนะครับ Price per book ของเราเฉลี่ยทั้งอุตสาหกรรมอยู่ที่ 1.7 เท่า ซึ่งมันก็สูงกว่า กลุ่มธนาคารพาณิชย์ในภูมิภาคที่เฉลี่ยกันอยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ และที่สำคัญเนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ของเราก็ถูกดันโดย 3 แบงก์ใหญ่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย SCB K-Bank เนี่ยตอนนี้ก็ Price per book มันเกิน 2 เท่าไปแล้ว ก็แปลว่าค่อนข้างแพงนะครับถ้านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาเกิดการขายขึ้นมาซึ่งสักวันหนึ่งก็ต้องมีขายแน่นอนนะครับ
ครับ
ไม่มีทางที่จะซื้ออย่างเดียว ถ้าขายออกมาเนี่ยก็อาจจะเน้นขายหนักในกลุ่มแบงก์ได้นะครับ แล้วปริมาณการขายออกมาก็จะเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็เตรียมขายออกอย่างน้อยก็ 30% ขึ้นไป
โอ้โฮเยอะเลยนะฮะเก็บเข้าไปเยอะพอสมควร
นะครับ ครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณการขายอะไร
ครับ
แต่เราต้องพึงระมัดระวังไว้เสมอว่าไม่มีทางที่จะซื้ออย่างเดียวนะครับ มีซื้อก็ต้องมีออกนะครับ ซึ่งตอนออกก็อย่างน้อยก็
ครับ
30% จากที่เก็บไปนะครับ
ครับเอ๊ะวันนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงมามากทีเดียวมันสัมพันธ์กับหุ้นยังไงบ้างไหมฮะ
อันนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะบีบให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยขายทำกำไรออกมาเร็วมากกว่าที่คาดไว้นะครับ เพราะว่านักลงทุนต่างประเทศนอกจากจะได้กำไรจากหุ้นขาขึ้นแล้วเนี่ยเขายังได้กำไรในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอัตราแลกเปลี่ยนมีแนวโน้มที่อ่อนค่านั่นหมายความว่ากำไรเขาจะลดน้อยลง นะครับเขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องรีบขายทำกำไรทั้งในหุ้นแล้วก็ในตราสารหนี้ออกนะครับ ก็จะเป็นภาวะบีบเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตาต่อเนื่องครับสำหรับค่าเงินบาท
ครับสายแรกมาแล้วนะครับคุณพรพันธ์สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
พอดีมี IVL อยู่ที่ 41 บาท แล้วก็ปูนใหญ่อยู่ที่ 4 เอสโซอยู่ที่ 13 บาท 3 ช่วยวิเคราะห์ว่าจะทำอย่างไรคะ
คือ IVL ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นปิโตรเคมีที่ยัง laggard นะครับ แล้วราคา cotton ก็ยังคงปรับเพิ่มขึ้นสูงอยู่ รวมถึงทั้ง spread ตัว PET นะครับ ก็
อืม
ถือว่าเป็นเอื้อต่อ IVL เพียงแต่ว่า ราคาเนี่ยครับมันค่อนข้างถูกกดดันนะครับ จากสภาวะของพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีที่ไม่เอื้อนะฮะ แต่ว่าก็ในเชิงพื้นฐานนี้เรายังแนะนำให้ถือต่อไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังการหลุดลงต่ำกว่า37บาท25 สตางค์นะครับ ถ้าหลุดตรงลงต่ำกว่า37บาท25 สตางค์เนี่ยก็มีโอกาสหลุดยาวถึง35บาทได้เลยนะครับ แต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยมันยังไม่หลุดก็สามารถถือทนต่อไปได้นะครับ
ครับ
ส่วนเอสโซนะครับ ก็เชื่อว่าภาวะมันค่อนข้างย่ำแย่นะครับ มีโอกาสหลุดลงยาวถึง11บาท40นะครับ
โอ้โฮ
ตรงนี้ก็ ลองปรับกลยุทธ์ดูนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็อาจจะไปซื้อถัวเฉลี่ยที่11บาท40ก็ได้นะครับ
ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งปูนใหญ่354ครับ
ปูนใหญ่นะครับ วันนี้ก็มี XD นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าวิตกกังวลอะไรนะครับ ก็ยังคงให้ถือต่อไปได้นะครับ เพื่อลุ้น กลุ่มทั้งปิโตรแล้วก็พลังงานนะครับ ถ้าสมมติว่าตัว นักทุนต่างประเทศเนี่ยไม่ได้ขายทางกำไรหรือว่าไม่ถึงขนาดทิ้งไปเนี่ยแค่เขาอาจจะ rotate จากแบงก์มาเป็นพลังงานและปิโตรเนี่ยก็มีโอกาสที่ทางปูนใหญ่เนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ ก็ยังแนะนำให้ถือลุ้นต่อไปได้ครับ
ครับเอ๊ะทั้งปูนใหญ่ InTouch แล้วก็ DTAC ที่ขึ้น XD วันนี้เนี่ยโอกาสถือแล้วก็ราคาฟื้นกลับไปที่เดิมนี่มีโอกาสสูงเลยใช่ไหมฮะ
ก็ทั้ง InTouch Advance นะครับเอาในส่วนของ Advance แล้วก็ DTAC แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเกินมูลค่าที่เหมาะสมพอสมควรนะครับ ก็มองว่า
อืม
XD ปุ๊บเนี่ยเราหลังจากนี้ก็คงไม่ต้องซื้อต่อเนื่องแล้วก็ได้ครับ อาจจะรอให้ราคาหุ้นเนี่ยมันปรับฐานลงมาต่ำกว่ามูลค่าที่เหมาะสมนะครับแล้วค่อยเข้าอีกทีนึงก็จะดีกว่านะครับ
ฮะ ครับสายถัดมาคุณลลิดาสวัสดีครับ
ฮัลโหล
เชิญเลยครับ
ค่ะอ๋อเน้นมี ตัวทิสโก้อะค่ะที่ราคา41.50อะค่ะควรจะ
อืม
ขายไปก่อนหรือถือดีแล้วก็ท็อปราคา71สลึงอะค่ะช่วยแนะนำด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วทิสโก้ขึ้นมารอบนี้ผมมองว่านะครับก็อาจจะเป็นเรื่องจากอิทธิพลของกลุ่มธนาคารพาณิชย์โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ามอง long term แล้วค่อนข้างลำบากนะครับสำหรับทิสโก้เพราะว่า มีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าธรรมเนียมตั๋ว BE เนี่ยรออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ long term แล้วไม่ค่อยอยากแนะนำให้ลงทุนเท่าไหร่ขึ้นมารอบนี้ก็ถือว่าให้เล่นสั้นเก็งกำไรไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะระดับราคาปัจจุบันเนี่ยก็สามารถขายทำกำไรได้ไปก่อนครับ แล้วอาจจะซื้อเล่นสั้นเก็งกำไรได้อีกทีนึงก็ที่42บาทนะครับ
อืมครับอีกตัวหนึ่งท็อปไทยออยล์71.25ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับท็อป
ครับท็อปนะครับตอนนี้71บาท50เนี่ยก็อาจจะรอดูการทดสอบที่ระดับ 50 69.75 นะครับ ก็เชื่อว่าเบื้องต้นเนี่ยจะยังไม่ลงต่ำกว่าระดับนี้นะครับ ก็กลุ่มโรงกลั่นเราก็มองว่ายังคงได้เปรียบในสถานการณ์ช่วงราคาน้ำมันยังอยู่เหนือกว่า ราคาน้ำมันตัวในเมกนะครับยังอยู่เหนือกว่าระดับ 100 เหรียญเนี่ยก็ยังเชื่อว่าค่าการกลั่นเนี่ยก็ยังคงรักษาในระดับที่สูงได้อยู่ เพราะฉะนั้นท็อปก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบขายนะครับ ก็อยากให้ถืออดทนนิดนึงนะครับ รอดูราคาทดสอบ 69.75 บาทครับ คิดว่าไม่ต่ำกว่านี้
ครับในกลุ่มของโรงกลั่นเนี่ยท็อปถือว่าเด่นสุดเลยหรือเปล่าฮะคุณประกิต
ถูกต้องครับในกลุ่มของโรงกลั่นแล้วเรามองท็อปเป็นตัวที่เด่นที่สุดครับ
ให้กรอบบนเอาไว้เท่าไหร่ครับสูงมากไหมฮะ
กรอบบนตอนนี้ถือว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับสำหรับท็อปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวต้านเนี่ยเราอาจจะ โดนขวางอยู่ที่ 72.75 บาทนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ทุกอย่างก็จะกลับมาดีนะครับ ไม่ผ่านก็แปลว่าอิทธิพลขาลงก็ยังคงมีอยู่
ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณประกิตมากเลยนะครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณประกิตนะครับจากบล.เอเชียพลัสนะครับก็ให้คำแนะนำมาหลายตัวทีเดียวเชื่อว่าถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วส่งท้ายรายการคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะรู้ว่าเทคนิคเวลานักวิเคราะห์เนี่ยเขาดูกันว่าควรจะเข้าหุ้นนั้นควรจะออกกลุ่มนี้เขาดูกันที่ไหนอย่างไรนะครับช่วงนี้ครับเราจะพาไปในช่วงไต่บันไดเซียนไปดูกลยุทธ์การลงทุนและวิธีการหาหุ้นดีๆสำหรับการลงทุนกันนะครับเดี๋ยวติดตามได้จากคุณประกิตเช่นเดิมนะครับและวันนี้ผมโมไนลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในส่วนของกลยุทธ์นะครับแล้วก็กระบวนการวิธีในการที่เราจะหาหุ้นดีๆนะครับสักตัวหนึ่งหรือจริงๆเราอาจจะหาหุ้นดีๆสัก 5 ตัวก็ได้นะครับซึ่งหุ้นดีๆที่ว่านั้นก็คือหุ้นประเภทอะไรนะครับก็คือหุ้นที่สามารถที่เราจะให้ return ในการเข้าลงทุนแต่ละรอบเนี่ยอาจจะเกิน 5% นะครับหรืออาจจะยาวไปถึงการได้ถึง 20% นะครับในแต่ละรอบของการลงทุนหุ้นประเภทนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียกกันว่า growth stock นะครับซึ่งกระบวนการที่กว่าจะได้ growth stock ออกมาทีหนึ่งเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้นะครับก็คือการเริ่มจากการวิเคราะห์ภาพรวมก่อนนะครับทั้งเศรษฐกิจนะครับตลาดอุตสาหกรรมการเมืองนะครับเราก็ต้องมองให้ออกว่าแมกโครเนี่ย ภาพของ โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราวางภาพแมกโครออกแล้วนะครับเราก็จะมาในส่วนของเรื่องของกลยุทธ์นะครับเรากลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยมันก็มีหลากหลายมากนะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันนะครับหลังจากที่เราวางกลยุทธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะสามารถหาหุ้นมาได้ชุดหนึ่งนะครับซึ่งหุ้นที่เราได้มาชุดนี้เนี่ยอาจจะมีจำนวนถึง 5-10 ตัวด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นในช่วงเวลานี้นะครับกลยุทธ์การลงทุนตามงานมอเตอร์โชว์นะครับก็คืองานมอเตอร์โชว์เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อหุ้นในกลุ่มยานยนต์ก่อนล่วงหน้าสัก1อาทิตย์นะครับโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยมันจะมีสูงนะครับแต่ว่าพอพูดว่าเราจะลงทุนในกลุ่มยานยนต์คำถามก็คือว่า เราจะลงทุนในหุ้นอะไร เพราะว่ากลุ่มยานยนต์มันก็มีหุ้นตั้งหลายตัวนะครับ อันนี้คือจะเป็นกระบวนการการหาหุ้นนั่นเอง ซึ่งเราจะหาหุ้นได้เราก็ต้องวิเคราะห์พื้นฐานของบริษัทเป็นนะครับ เลือกหุ้นที่ดีที่สุดในกระบวนการทั้งหมดของหุ้น 6 ตัวหรือ 7 ตัวในกลุ่มยานยนต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็ต้องมานั่งเลือกหาบริษัทที่ดีที่สุด หลังจากนั้นพอเราได้บริษัทที่ดีที่สุดแล้ว เราก็ต้องมาคำนวณในการหาจุดซื้อแล้วก็จุดขาย ซึ่งจุดซื้อจุดขายเนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้กระบวนการการวิเคราะห์ทางเทคนิคนั่นเองในการเข้าช่วยนะครับ กว่าที่เราจะหาหุ้น Growth Stock มาได้สักตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องผ่านกระบวนการนะครับในการวิเคราะห์ภาพรวม วางกลยุทธ์ หาหุ้น แล้วก็เจาะมาถึงการวิเคราะห์บริษัท รวมไปถึงการหาจุดซื้อจุดขายนะครับโดยวิธีการทางเทคนิคนะครับ ผมจะเริ่มนะครับจากการที่จะอธิบายนะครับจากพื้นขึ้นไปสู่ข้างบนนะครับเราจะเริ่มมาจากที่หาหุ้นกันก่อนนะครับการหาจุดซื้อจุดขายโดยการวิธีการทางเทคนิค พอเราหาจุดซื้อจุดขายเป็นแล้วนะครับเราก็จะเริ่มมาสู่การวิเคราะห์บริษัทพอจากการวิเคราะห์บริษัทเสร็จแล้วเราก็จะไปสู่กระบวนการวางกลยุทธ์นะครับพอวางกลยุทธ์เสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการวิเคราะห์ภาพรวมนั่นเองนะครับก็คือเป็นการเรียนรู้จากข้างล่างไปข้างบนนะครับแต่กระบวนการที่เราจะหาหุ้นก็คือเราต้องเริ่มตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะครับในกระบวนการที่เราจะเริ่มจากข้างล่างคือเรื่องแรกก็คือการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาหลักๆนะครับอยู่ 5 เนื้อหาด้วยกันนะครับเนื้อหาแรกเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์แนวโน้มนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะครับเนื้อหาที่ 2 ก็คือการวิเคราะห์รูปแบบราคาคือ price pattern แล้วก็เนื้อหาที่ 3 ก็คือการวิเคราะห์การแท่งเทียนนะครับแล้วก็เนื้อหาที่ 4 คือการวิเคราะห์เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับคือการวิเคราะห์ดัชนีชี้วัดซึ่งค่อนข้างหนักนะครับในเรื่องนี้ก็จะเป็น 5 เรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ technical analysis ได้นะครับในส่วนของตอนหน้านะครับเราก็จะเริ่มเข้ามาสู่เนื้อหาหลักๆด้วยกันนะครับจะเป็นเรื่องแรกก็คือ Trend Analysis นะครับก็เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยเราจะเป็นเรื่องการวางปูพื้นนะครับเพื่อไปสู่เนื้อหาในตอนต่อไปนะครับ